สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly กันอีกเช่นเดิมนะคะ หัวข้อของเราในวันนี้ก็คงยังอยู่กันในคลิปแบบ Random นะจ๊ะกับหัวข้อที่ว่าถ้าไม่มีคุณแล้วเขาจะเป็นอย่างไรบ้างปะลองไปส่องกันอ่ะมาแม่หมอขอ5ใบจ้ะไปอย่างรวดเร็ว ถ้าไม่มีคุณแล้วนะคะเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะเรื่องราวอาจเป็นของคุณก็ได้นะลองฟังดูนะคะ อ่ะใบแรกนะคะ2ไม้ใบแรกมาก็เหงาเลยนะ2ไม้ เด็กถือดาบนะคะ อัศวินไม้จมูนแล้วก็5ดาบโอ้โหที่แน่ๆถ้าไม่มีคุณแล้วนะคะเขาจะเกิดการว้าวุ่นในจิตใจมากๆเลยไม่อยู่ไม่เป็นสุขอะไม่เป็นอันทำอะไรเลยแล้วก็พอตกกลางคืนอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเหงาๆเศร้าๆอารมณ์ขึ้นลงอารมณ์ไม่คงที่ไม่มีความสุขเลยอะไรเงี้ย กระวนกระวายกระวนกระวายแล้วก็ทำให้เขาในกลายเป็นคนที่เหมือนกับว่าใจร้อนและอารมณ์ไม่ดีอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแหละก็คืออาการของเขานะคะเมื่อไม่มีคุณนะคะเขาจะเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นี่ก็คือคำตอบของคุณนะคะมากันแบบสั้นๆอีกแล้วนะคลิปนี้เนาะสั้นๆแต่ได้ใจความนะคะเป็นคอนเซปต์ช่องเราเนาะไม่มีอะไรมากอ่ะ เนื่องจากมันสั้นไปหน่อยแม่หมอขอเพิ่มอีกหน่อยแม่หมอขอดูความรู้สึกของเขาตอนนี้ละกันเนาะว่าที่มีต่อคุณนะคะเป็นยังไงไปส่องกันตอนที่เขามีคุณอยู่เนี่ยเขาเป็นยังไง อันนั้นคืออาการของเขาตอนไม่มีคุณนั้นแล้วว่าตอนนี้ละถ้าเขาที่เขามีคุณอยู่นะคะเขาเป็นยังไงมั่ง ใบแรกนะคะ5ดาบมีการทะเลาะกันบ่อยเหรอ อัศวินเหรียญนะคะ The Hangman เหมือนมีความรู้สึกว่าเขา มีคิงถือถ้วยนะคะเกิดขึ้นนะเขาคบ2คนหรือเปล่ามีคุณและมีอีกคนหนึ่งด้วยแบบนี้หรือเปล่าแม่หมอมีความรู้สึกอย่างนั้นเลยเนี่ยนะคะเพราะว่ามีคิงถือถ้วยนะปรากฏนะคะ อาจเป็นไปได้ว่าเขาน่าจะแบบคบ2คนมีคุณแล้วก็มีอีกคนหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนกับว่า คนของเขาอาจจะมีการควบคุมเขา เรื่องนี้น่าจะเกี่ยวเนื่องกับรักสามเศร้ารักแทรกรักซ้อนอีกแล้วนะคะนะ ตอนที่มีคุณเขาเองก็เหมือนกับว่าอยู่ในอารมณ์อยู่ในช่วงที่กลัวเสียคุณไปเหมือนกันนะเนื่องด้วยอย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะเป็นแบบเนี้ย คุณอาจจะมีการทวงถามหรือมีการแบบว่า คะยั้นคะยอถ้าคุณเป็นคนมาทีหลังอะไรเงี้ยคุณอาจจะมีการคะยั้นคะยอหรือขอให้เขาเลือกคุณอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะเกิดการปะทะอารมณ์การทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้งแล้วตัวเขาเองก็เครียดเหมือนกัน นั่นแหละค่ะเนี่ยคืออาการคืออารมณ์ของเขาเนาะพอเปิดแล้วกลายเป็นรักสามเศร้าเฉยเลยเนาะ นี่แหละค่ะหรือถ้าคุณพลังงานอาจสลับกันหรือถ้าคุณเป็นคนที่มาก่อนอะไรเงี้ยคุณนะคะจะแบบว่าบอกให้เขาเลยบอกว่าไปตัดอีกคนนึงตัดมือที่3ทิ้งไปเลยอะไรแบบนี้แล้วเขาก็มีการหนักอกหนักใจเมื่อวันใดที่เขาเสียคุณไปนั่นแหละเขาถึงจะรู้เช่นกัน พลังงานอาจจะสลับก็ได้ไม่ถ้าคุณไม่คุณมาก่อน ไม่คุณมาทีหลังหรือมาก่อนอะไรเงี้ยเป็นไปได้หมด เนี่ยแหละค่ะนี่ก็คือความรู้สึก ที่มีอยู่ตอนนี้อึดอัดแล้วก็คือไม่รู้จะทำยังไงในการตัดสินใจครั้งนี้ค่ะ นั่นแหละเมื่อเขาเสียคุณไปจริงๆนั่นแหละเขาถึงจะรู้เขาถึงจะรู้สึกว่ามันเป็นยังไงอ่ะโอเคนี่ก็คือเรื่องราวของพวกคุณนะคะชาว Random นี้นะอ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะเรื่องจริงของใครเป็นยังไงส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะก็ทักมาได้เลยตามช่องทางนะคะรายละเอียดที่แม่หมอขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วมาพูดมาคุยหลังไมค์ก็ได้จ้ะอยากลงเรียนไพ่ยิปซีหรือใช้บริการคุยแก้เหงานะคะที่ไม่ได้ดูดวงนะก็ทักมาพูดมาคุยในช่องทางเดียวกันนี้ได้ค่ะนะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย